ครับสวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับผมกาสุกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันพุธที่สิบนะครับเดือนสามปีหกสี่ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดก็ขอขอบคุณนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามหนึ่งกำลังใจครับถือว่าท่านเป็นกำลังใจให้แอดครับแอดก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามครับครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเข้าหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเข้าหลุดตรงไหนก็ขออภัยตรงนั้นนะครับผมครับเพราะแอดไม่สามารถรู้ได้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับกับสูตรกำลังวันนะครับ ครับมาดูครับ มีเลขอะไรบ้างครับของวันที่สิบนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับหนึ่งกำลังใจก็ ก็ขอขอบคุณนะครับผมมาณที่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ให้เป็นแนวทางครับ ชุดเด่นชุดรองครับผม อยู่ในตารางกันตรงนี้ครับชุดสองตัว แอดให้เป็นแนวทางนะครับ ขาดตกยังไงก็ขออภัยนะครับผมมาณที่นี้นะครับ ขออภัยมาณที่นี้เพราะ แอดไม่สามารถรู้ได้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ชอบตัวไหนเลขไหนก็จัดเอาเลยนะครับผม บางทีของแอดอาจจะหยุดหลุดไปอยู่น้อยนั้นน้อยนี้ก็ลองครับลองเสี่ยงโชคกันดูครับกับคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับ คนหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามหนึ่งกำลังใจแอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้ แอดไม่มีอะไรมากมายครับนี่ครับคาดว่าจะมาครับชุดสองตัวสามตัวนะครับผม ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดแอดจัดให้นะครับผม ชุดสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันพุธที่สิบกับเดือนสามปีหกสี่ครับผมครับช่องทางติดต่อแอดไลน์เข้ามาถามกันตรงนี้ครับมีอะไรสงสัยก็เข้ามาถามกันดูครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ